สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง Sox Slon นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่กลางไร่กลางนากลางสวนนะครับวันนี้ผมจะ ไปหาขุดจิ้งหรีดนะครับ ก็วันว่างๆนะครับ ก็ลองมา หารูจิ้งหรีดนะครับว่า จะมีเยอะมีมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ตอนนี้ก็พ่อไปขุดนำหน้าไปแล้วไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ของบ้านนอกนะครับ นี่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาหักข้าวโพดนะครับ ก็ จิ้งหรีดก็เยอะด้วยครับจิ้งหรีดจิ้งโก่งนะครับ จะชอบตามอยู่ แถวนี้ครับ อุดมสมบูรณ์ นั่นไงพ่อ นี่รังใหม่กันเนี่ยหูมันตืดเนี่ย เนี่ย
เออเออถ้าหูตื่นนี้ใหม่
เนี่ยหูไปตั้งนานแล้ว
เจอตัว
ไหน เจอแล้วครับหนึ่งตัว นี่คือที่พ่อขุดมาได้นะครับ เพิ่งจะมาเมื่อเช้าเมื่อกี้ นี่หมาก็ช่วยมา มากวน ไอ้เขียว ตื่นที่ลึกก็ได้น้องปุ๋ยมันบ้านนอกอะ
ลึก เข้ามาอีกแล้ว
มีเศษอาหาร
ติดใบไม้ใบข้าวโพดเนี่ย
อย่าง โดนไหน นี่ โดนหน่อยมันมันเพะก็ได้ ได้แล้วครับอีกตัวมาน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  <laughs> เอ๊ะก็เป็นรอยที่เขาขุดแล้วนะครับนี่ เป็นโพรงเลย ขุดแล้วก็ปฐม นี่ดู นี่ดูป่ะ นี่นะครับ รูใหม่ๆ
ไม่ก็เลย แล้วก็ต้องเรียนตัว
เห็นไหม เนี่ยเจอละ ตื้นแท้ ตัว โอ๊ยโขบ
ได้ที่ไหน เจอแล้วก็อาจจะ
ตื้นดีแท้ได้แล้วครับ ตัวกำลังเหมาะเลย อีกตัวนึง
เฝ้า
เนี่ยไม่น่ะไม่น่ะเนี่ย
ตัวที่มันติดหัวไม่ละ
คุย มันดินมัน มันมันละเอียดเป็น ขุยขี้ทรายเนี่ย นี่มีปลาเลอะ ลึกกับบัจี้ลึก
เจอ เจอเลย
เจอนะ
เออ
โอ้โอ้โอ้ ขัด
ตรงนี้ หก
อืมตัวใหญ่
ต้องหกหนึ่งสองเลย ทำไมมันตื้น
เจอแล้วครับเจอแล้ว ตัวอย่างใหญ่ โดน นี่เลยโดน เกิดได้ได้บ่สองสองตัวบ่ มันมีหูแยกตัวนี้
อยู่ต้นก่อนนะจ๊ะ
เออยังไง เออขี้แตกบ่ นี่ดำๆอ๋อปีกหลุด อืมน้ำใสดี น้ำใสไวแต่ เนี่ยเอาถุงวางอันนี้เนี่ย นู่น เทะเทะ นี่ครับแม่ก็มาด้วยนี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่ ผมจะซูมให้ดู นี่ อยู่นู่นเลย กำลังขุดอยู่ อยู่ฝั่งกันตรงข้ามเลยนะ พอเจออีกหลุมแล้วนะครับ ได้แล้วบอก เออ ก็ อยู่ใกล้กันเลย
ไอ้แป้งมันได้เนาะ
มาหาแถวเนี้ย
อืม
เจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้ว มันตก อ้วนอ้วน อยู่สวยมาก
ไม่ลึกว่าอยู่เชื่อ
<laughs> ลึก อันนี้หลุมหนึ่ง นั่นหลุมหนึ่งนี่ด้วยมั้งเนี่ย มั้ง นี่ตัวจ้ะ
สอง
เออ
นี่ฮันไอ้แกน
ไอ้เตอร์กว่าขึ้นอี
นี่ฮัน
เอ้ย กิน อืม มีเหรอ
หู จะคนละหู
มีเหรอ
ละหู
สองหูแต่แยกทาง หูเข้าทางเข้าหูเดียวกัน แต่ว่าเส้นทางในคนละเส้น อ๋อเบอร์สอง อันนี้ไม่ไหนไม่ไหนไม่ขูดก่อน
ที่เราที่ลึกไปหน่อยเนี่ย มันลึกไป
ลึกเฉย มาก่อนบ่คิงอ่ะไอเตอร์ อะ มาก่อน ไอเตอร์ไอเตอร์ ไอเตอร์ สวัสดีครับ อืม ตัวอย่างใหญ่ ดีเจ็บนะ
เอาลูกข้าง ภาษาต้องเอา
นี่ใช่ป่ะ เนี่ย
ไหน ดูมันอ่อนละ
เนี่ย
อืม
มีหอยมอยมอยตัวเนี่ย
อืม
อย่างเนี้ย เออ มันตายแล้วอ่ะ ตายเน่าเนี่ยบ่ ไม่มีไหมบอก
นี่
ถ้ามีมีตายแล้วมันจะมีตัวอื่นมาเนี่ย
บ่มีบ่มี มี ต้นเจ้า
ใช่ป่ะ เดี๋ยว
นี่จ้ะ เดี๋ยวก็ลูกมาฟ้อง
อ่ะหลังแหมเนี่ย เนี่ย นี่นี่ นี่นี่
คุณก็มอยนี่มันบอกนี่มันเงาะเนี่ยมาส่องดูแก มาแฮนเนี่ยป้อมข้างป้อมเนี่ย ไหน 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 เนี่ยไม่เห็นตัว อืม อืม อืมอืม หายหายไปขายแล้ว
ตัวพอดี
ไม่ค่อยต้อง
นะ เออต้องตุ่ม
โอ้โอ้โอ้ย
ได้แล้ว เอ๊ะ ก็วันนี้ก็ได้เท่านี้นะครับนี่ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบตัวนู่นแหละ อัดอัดกันครับอัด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 กันนะครับเนี่ยข้างใน นี่ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรก็กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ